เปิดค่าคลอดแพทริเซีย แพงสมฐานะเบอร์ต้นๆของไทย ล่าสุดคุณแม่คลอดแล้วจ้าสำหรับนางเอกสาวคนสวยแพทริเซียกู๊ดโดยเธอได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมได้ระบุเอาไว้ว่า Welcome to the world, Alicia, our sweet baby girl, born on 16th of June at 38 week 2 days. We are so grateful to hold you healthy in our arms. น้องเอลิเซียมาแล้วค่ะทุกคนป๊าป๊าตั้งชื่อให้คล้องจองกับมามีเลย หนูเกิดวันที่ 16 เดือน 6 ปี 2566 ทำน้ำหนักได้ 3,160 กรัม แล้วตอนนี้หนูกินเก่ง นอนเก่งสุดๆเลยค่ะ งานนี้ก็ทำเอาพี่ๆแฟนคลับ แล้วก็คนในวงการบันเทิงเนี่ยต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมาย โดยสำหรับการคลอดในครั้งนี้คุณแม่แพทริเซีย ได้เลือกคลอดที่โรงพยาบาลชั้นนำอย่างเมดพาร์คซึ่งราคาค่าคลอดเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ คลอดปกติ normal delivery package ระยะพักฟื้น 3 วัน 2 คืน ราคา 98,000 บาท ถ้าผ่าตัดคลอด ระยะพักฟื้น 4 วัน 3 คืน ราคา 111,990 บาท ถ้าผ่าตัดคลอดครรภ์แฝด ระยะพักฟื้น 4 วัน 3 คืน ราคา 165,000 บาท ถ้าผ่าตัดคลอดกรณีที่ไม่สามารถคลอดเองได้ ระยะเวลาพักฟื้น 4 วัน 3 คืน ราคา 160,000 บาท